If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand. โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับผมแล้ว alien zone นะวันนี้เราจะมาทำการรีวิวปืนกันนะผมซึ่งปืนที่ผมจะมารีวิวก็คือปืน HK ใต้สมุทรนะผม Under the Sea นะผมก็สุ่มได้จากไหนเอ่ยสุ่มได้จากเสบียงเทวทูตนะผมซึ่งจะมี MPX กับHK ครับผมซึ่งผมสุ่มได้2ปืนแล้วนะ <coughs> เห็นไหม2ปืนหลักๆก็จะมี2ปืนนี้ครับผมแล้วก็ปืนที่เหลือไว้ที่หลังเลยนะก็ แต้มตันเท่าไหร่นะครับผมแต้มตันอยู่ที่200นะแต้มเห็นไหมคารากิอ่ะก็คือ200คือได้แน่ๆครับผมแต่จะได้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับผมตอนนี้ ผมอัพอยู่ที่ขั้น14นะผมคือใกล้ขั้น15แล้วขาดอีกแค่ 2,000 แต้มนะผมก็จะอัพเต็มแล้วก็ ช่างมันก่อนนะผมเรื่องอัพนี่ผมอัพเป็นสายแดงนะผมแน่นอนอัพแบบยิงแรงแน่นอนนะเพราะปืนมันเบาๆยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะใช้ไปให้หมดเลยทุกคน โอเค นะก็ อัพอยู่ที่ขั้น14ครับผม damage อยู่ที่30นะผมอัตรายิง67นะแล้วก็ ความแม่นยำ79ครับผมแล้วก็ควบคุมปืน51ทะลุ29เคลื่อนไหว65ผมกระสุนอยู่ที่32นัดนะโอเคก็จะต่างจาก HK ดำค่อนข้างเยอะเลยนะ HK ดำก็ แน่นอนมันโหดกว่าผมเพราะว่า เหมือนจะยิงทะลุดีกว่าแล้วก็จะยิงแม่นยำกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% เติมคุ้มก็เติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมายที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมแอดนะเฮ้ยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เจอแล้วผม จัดไปทุกคน โหทีมนู้นเกิดเร็วมาก ไอ้เหี้ยรู้ดีไอ้เหี้ยนี่รู้ดีทุกคน ไม่เอาใหม่เอาใหม่มาประมาณไปหน่อยทุกคน ประเด็นคือผมเกิดช้าด้วยนะ แม่ มา ดีๆ ไม่เอาผมไม่ ปาระเบิดไปดีกว่า เพราะไม่ใช่อะไรเพราะแฟตกูไม่มี ปืน HK นี้มันเหมือนเน้นยิงตรงนะผมยิงแรงนี้ไม่ค่อยแรงเลยนะ เบาๆด้วยยังไงก็ไม่รู้ทุกคน เรื่องยิงตรงเลยให้ยืนหนึ่งเลยปืนนี้ โอเค ไอตัวนี้คนนะทุกคน วัดกูหน่อยไปหรอ ผมรอมันดันแล้วกันผมเลือดโลนะครับผม ลุยมันไม่ได้หรอก เอาไงวะบอทกูบอทผมจะนำเลยก็ไม่นำนะทุกคน นำทางได้พอน่าจะไปไหวอยู่ ตอนนี้ผม โดนสโมกไง สัตว์นี้รู้ดีเฮีย หนึ่งหนึ่งกับมันแล้วนะครับผมตอนเนี้ย แล้วเลือดผมโลนะผมดันมากไม่ได้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปแล้วกัน กดเดินไม่ได้ทุกคนมันต้องวิ่งแล้วล่ะ วางแล้วด้วย ดีงาม เฮ้ย จะวัดกับกูหน่อยน้อง สังเกตนะมันตรงมากแต่มันยิงเบานะทุกคน กูนี่ก็ลากเกือบหมดแม็กเลยกว่าจะได้หนึ่งหัวทุกคนแต่ดูเวลามันยิงนะกระสุนแบบเวลากดค้างกระสุนไปที่เดียวกันหมดเลยนะมันจะต่างจาก พวก HK กะโหลกอะไรอย่างงี้นะ HK กะโหลกกดค้างแล้ว บางนัดนะผมย้ำว่าแค่บางนัดนะมันจะแบบเอียงออกเอียงออกอะไรอย่างงี้นะทุกคน ไม่ใช่เสมอไปนะ ซัดกูไปหรอ เรียบร้อยโดนบอทยิง <laughs> เรียบร้อยทุกคน ทำทรงจะหนีเข้า ทำไมนายเก่งอย่างที่คิดนี่ว่าเฮ้ย จริงๆก็อยากลงแรงนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ Challenger แล้วแบบ มันอยู่แต้มป้องกันแล้วว่าผมก็เลยระแวงเอ้ยนี่คน ฝั่งผมก็มีคนนะเนี่ยพิมพ์อยู่เนี่ย เย็ดเข้ แตกแล้วครับคน โอ้นี่ก็คน โอ้โหยิงหัวไปแล้วขึ้นส้มๆทุกคน เฮียอะไรวะเนี่ย ขึ้นส้มๆคือเหมือนเรายิงไม่ทันมันใช่ปะ แล้วก็แบบมันยิงก่อนแล้วแบบ คือเกมนี้มันทุเรศตรงยิงหัวส้มๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยเกมตรงที่ยิงหัวส้มๆเนี่ย คืออย่างน้อยให้มันแรกๆอ่ะเจ้าๆกันไปเพราะเราก็ยิงได้เหมือนกันใช่ปะ เหมือนแบบกระสุนมันอยู่ต่อหน้าทุกคนแล้วพอแบบเราตายกระสุนก็หายไปเลย แปลกเนาะเกมนี้ ไม่ได้แดกกูหรอกกูมองตีนไอ้น้อง เทพซะยิ่งกว่าอะไรเชอะ 7K เอโดนะผม น่าจะอยู่ระเบียง ระเบียงแล้วล่ะจังหวะนี้ ระเบียงระเบียงดิ ผมไม่วางระเบิดนะ ระเบียงไม่มีตัว แล้วอยู่ไหนวะถ้ามันไม่มีตัวระเบียง ชีดแล้วฝั่งนู้นคนเยอะด้วยนะ บ่นคุยเลยวะเฮ้ยดูบ่นห่าอะไรอะ ยิงก็ไม่ยิงไอ้ชิบหายยังจะบ่นอีก ดูอีเวน นี่ดูกล้วยนี่ โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว1 เม็ด1 เม็ด ชาร์จไหลน้องไอสัตว์มา ให้ลุมเลยเฮีย กูให้หมดตีไอเวน จะมา อยู่ไหนตัวนึงอ่ะวิ่งไปแล้วเรียบร้อยเหมือนเก่งอ่ะกูให้หมดตี้เลยอะฮัลโหล กูให้ได้หมดเลยอ่ะ ก็อยู่ชิวๆไปทุกคน free home ป่ะตัวเนี้ย ทำไมมันไม่มากับเพื่อนเลยวะ ผมบอกเลยผมไม่ได้ฟังเสียงนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันมาจากไหน ผมต้องเดินดูบ่อยๆอ่ะ free home หรือเปล่าวะ ไม่ฟรี ยิงรอเลยเนี่ยของจริงอะโถทุกคน มันกินนิ่มจังวะทีมผมนี่คน2 คนนะทีมนู้นหนึ่งจะเหมือนจะ มีคน3 คนทีมนู้นนะแล้วก็มีผมเอ้ยมีคน3 คนแหละเออถูกแล้วแต่ทีมผมมันมีผมกับใครก็ไม่รู้นับเป็น2 คนนะครับ ดูทีมมันมีแต่คนในชิบหาย ต่อให้กูมีแต่บอทกูก็สู้อะมาดิ ไม่ว่าจะไก่กาแค่ไหนกูก็สู้ตาย โอ้โหไม่โดนหัวทุกคน ไอ้เวน ไหนว่าคนอีกคนนึงเนี่ยคน ชุดเหลืองโอ้โหชุดเอ๋อเลยทุกคนดูแต่งตัว ว่าแต่งตัวก็สอนให้รู้ถึงความ กะโหลกกะลาทุกคนเออ ปลากระป๋องจัดแต่ดูดิเนี่ยที่เดินเดินเดินแบบคนแรกๆเนี่ย โอ้โหปลาระเบิดยังปลาติดเลยทุกคน นี่ถ้าผมมีแฟลชเนี่ยผมปาไปเลยนะเขาปาตรงนี้ไอ้หนู ถ้าเป็นแฟลชนะทุกคนมันจะทำได้นะ ปาตรงนั้นอะเราต้องปาตอนต้นเกมเลย นี่ดูเพื่อนปาหาอะไรบนคอนเทนเนอร์ขาวก็ไม่รู้ เลอะเทอะชิบหาย โอ้อะไรมึงพิมพ์อะไรอะ order size เพื่อนกูตายอีกแหละ เฮ้ย 1-5นะเนี่ยดู สกอร์เพื่อนผมนี่ 1-5เนี่ย เป็นเล่นเฮ้ยพูดเป็นเล่น ดูทุกคนมาเลมันเอ๋ออะเอ๋อจริงนะอันนี้ ผมบอกให้ โอ้โหด่ากูโง่ด้วยดูดิ <laughs> ทุกคนดูสกอร์มัน 1-5 มันยังยิงไม่เท่าบอทเลยบอทยังยิงโหดกว่ามันนะดูดิ โอ้ ผมท้อเลยวะ ด่าผมโง่อะทุกคนแต่ผมเป็นเอทองนะด่ากูโง่แต่กูเอทองอะ <laughs> งงอะงงอะกูบอกเลย อะไรอะ เฮ้ยทุกคน <laughs> หนักใจกับมาเลเซียนะโอ้โห ทุกคนทำพูดทำแบบสั่งนู่นสั่งนี่เฮียดูตัวเองก่อน <laughs> ตัวเองยังเอ๋อเหลออยู่เลยทุกคนโอเคโอเคไม่ว่ากันถือว่า แล้วแต่นิสัยของทุกคนนะไม่ใช่มาเลทุกคนนะผมมาเลบางคนก็ดีนะไม่ได้ว่ามาเลส่วนรวมนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ <laughs> โอเค อย่างน้อยผมก็ไม่เจอคนเดิม <laughs> โอ้กูจะรั่วทุกคนเจอคนเดิมมาเล่นภูเขาหิมะภูเขาหิมะนี่คนเล่น HK บ่อยมากเลยนะ เห็นอยู่ มาเล่นด่านที่เจอกันบ่อยๆนะ แป๊บทุกคนคันแขน โอเคมา ชิบหายกูเกาทีเดียวเพื่อนตายเลย อะไรวะ โอเค ถือว่าพอดูได้ทุกคนมา นี่คือตาแรกคือผมเกิดช้านะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะที่ขอโทษด้วยนะผมเรื่องใครที่แบบ มาทักผมว่าทำไมชอบรีวิวกระบอทอะไรเงี้ยผมไม่ได้ลงแรงนะผมถ้าอยากดูผมลงแรงอะไรเงี้ยไปดูใน stream นะผมดูยิงบอทก็ต้องดูในคลิปนั่นแหละ นะผมถ้ากดเจอคนผมก็สู้อะ แบบเมื่อกี้โอ้โห แต่ทีมันก็คือ <laughs> ไม่ไหวจะ พูดมากไม่พอไอ้สัตว์เสือกปากดีอีกอีเวน ก็ผมไม่ได้มาโชว์ความโหดตัวเองอย่างที่ทุกคนบอกหรอกแบบทำไมไม่ลงแรงไม่โหไม่โหดเลยอะไรอย่างนี้กูมาโชว์รีวิวปืนไอ้ชิบหายไม่ได้โชว์ความเก่ง ให้มาดูแบบศักยภาพปืนนะทุกคนว่า มันยิงดียังไงมันมีข้อดีข้อเสียยังไงตรงไหม แรงไหมเข้าดอกเท่าไหร่สำหรับคนไม่ใส่เกราะ ก็คือบอทนั่นแหละคนไม่ใส่เกราะโอ้โหเรียบร้อยกูมัวแต่ดูกลาง ไอ้เวนฝั่งนู้นมีคนนะทุกคนตายใจไม่ได้ คนเขมรนะครับผม นี่แหละคน เดี๋ยวรอทุกคนตาหน้าผมไม่ประมาทละผมนึกว่าบอทหมดเลยผมเลยประมาท โอเค แต่รู้สึกคนจะตายแล้วใช่ไหม ยัง เอ็ดอะ แต่ไม่ใช่เอ็ดทอง ใครวะ แต่เอ็ดเงินนะทุกคนโหจะได้เอ้ยได้เอ็ดทองอันนี้ว่าแม่งฆ่าตัวนี้ได้เวน เอาใหม่ทุกคน เล่นดีๆละ ผมต้องเก็บมันให้ได้มันจะลุยประมาณ เลนนี้แหละมา เรียบร้อยเหมือนเก่งอะโถ เดี๋ยวกูตั้งตัวหัวก็แตกเหมือนกันนะครับ เอ้าไอ้ที่โดนบอทยิงโอ้ ทุกคนที่อะไรเนี่ยกูโดนบอทยิงโอ้โหกูท้อเลย ผมไม่ชอบบอทเกมนี้อย่างหนึ่งนะทุกคนคือแบบ เกินไป <laughs> จริงอย่างที่ทุกคนเห็นนะทุกคนเคยแบบโดนบอทยิงแบบบ่อยๆใช่ป่ะทุกคนก็จะเข้าใจ feel ผมมาแหละถ้าโดนอย่างผมบ่อยๆอ่ะ นี่ก็บอทอ่ะ อันนี้คือเล่นโหมดปกติบ่อยๆก็จะรู้นะว่าบอทมันจะยิงยังไง แต่ส่วนใหญ่ผมก็แรงด้วยไงไม่ค่อยได้โหมดปกติหรอก อ๋อ โหแล้วเพื่อนเราแบบไม่เดินเลยอะทุกคน เอาเพื่อนวางเอแล้วมึงไปไหนอะ บอทมันงงเลยวะ มึงเขียนโค้ดใหม่ด้วยนะ <laughs> พัฒนาเกมเขียนโค้ดได้เอ๋อมากโอ้โห มึงเขียนโค้ดบอทให้แบบเดินไปเฝ้าระเบิดเป็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ทีมนู้นยังเขียนโค้ดพอได้นะทุกคนแบบ ให้เดินไปกู้ระเบิดอะไรเงี้ยโอ้โห ทีมกูแม่งไม่เฝ้าไม่หาเหวอะไรเลยนี่อ่ะโธ่ มากี่รอบก็แพ้กูบอกเลยไอ้คนเนี้ย บอกเลยอย่าให้ผมแบบ หันไปยิงหันยิงก็ไม่รอดอ่ะ ของจริงไอสัตว์โดดมาก็หัวแตกเหมือนกันอ่ะมาเด เหี้ย อยู่ไหนวะ คือผมไม่รู้แล้วนะมันอยู่ไหนเพราะว่าเพื่อน มากลางได้อะแต่บีไม่รู้ แล้วก็เพื่อนกูก็ตายหมดด้วยเช่นกันนะทุกคน โอเค2-2ครับผมจะต้องไม่พลาด กูเฝ้าระเบิดเอง โอเค เรียบร้อยทุกคนอะเชล ไม่ได้เก่งอ่ะ ไอคนนั้นเอามาแอลต่อได้นะแก้มือได้นะแก้มือได้นะ ผมให้แก้มือได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> มาเลยโดดมามันก็หัวแตกไม่โดดก็หัวแตกมา ล็อกหัวมึงรออยู่แล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ยไม่แก้มือเงี้ยวะ น่าจะกลัวทุกคน พี่หดตดหายโอ้โหโดนบอทยิงอ่ะ ใช่บอทเกมนี้มันเกินไปอ่ะขนาดผมโดดอยู่เนี่ยมันยิงหัวแม่งแบบ เล่นวัยรุ่น auto อ่ะแล้วแบบคือมาล็อกหัวได้ไงบอทอ่ะเกมเนี้ย เฮ้ยคนนั้นออกไปแล้วนี่ว่า ไอคนที่มาแอลกับผมบ่อยๆอ่ะออกไปแล้วทุกคน ทีนี้ก็เหลือแต่บอทโอเคทุกคนน่าจะแบบสู้ผมไม่ได้แล้วก็ออกไป ใช่ผมเห็นหลายคนแล้วที่แบบ แม่งชอบออกตอนที่แบบตายพวกแม่งรู้สู้ไม่ได้แม่งออกเลยอ่ะ เหมือนมาเก็บ score kill death มั้ง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เก็บให้ดูโหดอะ score kill death แต่เวลาผมดูนี่ผมดูใน rank เอานะ score kill death เนี่ยไม่ได้ดูในโหมดปกติเลย มันยิงบอทอะ นี่ถ้ามาวางข้างบนนี่คือเราชนะ 100% นะเพราะบอทมันกู้ข้างบนไม่ได้นะทุกคน โอ้ย แต่ช่างมันนะทีมเรามันก็บอทนะมันวางไม่เป็นหรอก ทีมมันไม่เดินเอาเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว โอ้โหเชี่ยอย่างฉลาดอะทีมมันอะ โอ้โหทีมมันฉลาดจริงนะทีมเราวางบอมแล้ววิ่งหนีเห็นปะหนีบอมอะ ฝ่ายโจรทำไมบอทมันเอ๋อจังวะ โอ้ย แล้วระเบิดอยู่ที่มันนะทุกคน คือตอนนี้ผมก็ แป๊บนึงใช้สมาธินะทุกคน มาเลยเอาเฮ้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 ยโอ้โหทุกคนไอ้เหี้ย กูมัวแต่ยิงดักมันก็ไม่โผล่สักทีนะเว้ยไอ้ท่าน ผมก็ยิงดักรอมันออกเลยอะโอ้ไม่โผล่สักทีไอเวน แม่งกระสุนหมดเลยไอเวนเอ้ย reload ไม่ทันนะทุกคนจบจัดอะ เอาบอทเอาดิ เอา เอามายิงต่ออะ <laughs> อะไรเนี่ยนี่กูเจออะไรอยู่เนี่ยนะอะไรวะงงกันหมดละ มาเอาใหม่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  จุด L นี่ผมแพ้บอทตลอดเลยเจอคนนี่พอชนะนะทุกคน เจอบอทกูนี่ไปไม่เป็นเลยอะ เราจะมาเกียนบอทกันนะทุกคนวันนี้ เราจะมาเกียนบอทกันนะครับผม เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าบอทหมดนะไปตายก่อนไปตายก่อนไปเล่นโง่ๆเหมือนเดิมกัน ผมเห็นบอทแล้วบอทอยู่ยาวนะตอนนี้ ยิงกูดิก็ยิงกูดิ เอ้าเยี่ยมทีนี้มึงเสือกไม่มากู้ นี่แน่ <laughs> ยิงเม็ดเดียวทุกคนกระสุน32นัดยิงไป1เม็ดเข้าหัวเลย นะก็เท่านี้แล้วกันเห็นความตรงมาแล้วใช่ป่ะทุกคนที่ปืนนี้คนใช้เยอะเพราะมันตรงแล้วก็มันฟรีนะผมแต่ว่าเรื่อง damage นี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือยังอัพแค่ขั้น14นะยังไม่ขั้น15เลยเพราะผมก็เล่นสายแดงด้วยนะ มันเลยหัวนัดเดียวตายแต่ถ้ายิงคนมีเกราะก็ อาจจะเกือบไม่ตายนะผมอาจจะแบบ105 108เนี้ย มันก็เข้าหัวเบาอยู่แหละ <laughs> แต่ก็ก็ยังดีนะทุกคน ที่เป็นของฟรีที่เราได้มานะครับผม ก็เห็นประสิทธิภาพแล้วนะก็ตัดสินใจเอาว่าจะควรสุ่มต่อไหมหรือว่าจะเก็บสะสมหรือว่าควรจะทำยังไงกับมันนะผมก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วกัน นะก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วใครชอบฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด Subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จูบุจูบุ ใน EP หน้ามารีวิวปืนนี่เลยสกาไอดอล อัพขั้น13รอดูเลยจ้า